เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเป็นใครผมชื่อเปอร์นะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GGEZISREAL นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 ของ Blox Fruits นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเดินทางมาจากเกาะตรงนู้นนะครับมายังเกาะทะเลทรายแห่งนี้ซึ่ง ผมก็ต้องไปรับ quest ก่อนนะเนาะ Desert Adventurer นักผจญภัยทะเลทรายได้บทเลือก quest Desert Bandit แล้วก็ Desert Officer ผมก็ต้องเลือก Desert Bandit ก่อนใช่ไหม โอเค ต้องการเลเวล60ได้เงิน 4,000 โอเคครับพี่จัดไปครับ มาเลยครับผมมาดิมาดิ โหรู้สึกว่ามันอึดใช้ได้แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าโอเคมันอึดแล้วก็ตีแรงใช้ได้เลย เป็นไงล่ะ แล้วก็ โอเคอึดแล้วก็ตีแรงใช้ได้เลยอึดแล้วตีแรงใช้ได้เลย มาดิแต่ผมกลัวที่ไหนไหนอ่ะผมกลัวที่ไหนอ่ะ เป็นไงกิ้งเลยกิ้งเลย มาดิมาดิ กระทืบเป็นไงล่ะ แล้วก็มาฟันกันต่อมาฟันกันต่อ มา โอ้โหไอ้พวกนี้มันโอ้โหอึดซะด้วย แม่อึดถึกทนทนมือทนเท้าซะด้วยไอ้พวกนี้ แต่ไม่เป็นไรผมไม่กลัวผมไม่กลัว อึดถึกทนแล้วไงผมไม่กลัวมาดิโดนไม่รู้เมื่อกี้โอเคโดน แต่ดีนะมันไม่ได้เก่งเท่ามันไม่ได้เก่งเท่าผมมันไม่ได้ดีดมือเท่าผม ผมเลยจัดการมันได้ไม่ยากแล้วก็เอากล่องสมบัติเลย มาต่อครับ ฟาร์มกันต่อครับจังหวะนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนอกจากการฟาร์มนะครับจังหวะนี้ ก็ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เอาเป็นว่าหลังจากฟาร์มเสร็จเดี๋ยวผมค่อยไปสำรวจเกาะแห่งนี้ด้วยกันว่า เกาะแห่งนี้มันมีอะไรซึ่งเอาจริงผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีอะไรมากนะเกาะแห่งนี้เพราะมันค่อนข้างดูเล็กอยู่นะเพราะว่าตอนที่ผมขับเรือมาเนี่ยเกาะมันเล็กมากเลยนะผมรู้สึกว่าเกาะมันเล็กมากเลย แต่ขอจัดการ quest หน่อยก็ไปหาอะไรดูกัน เป็นไงล่ะเจอนักดาบสองดาบเข้าไปดาบคู่วิชาดาบคู่ เคริโตะคุงมาเลยน้อง I am คิริโตะคุง เป็นไง แปะโอเค ตอนนี้ผมเลเวล64ก็อัพดาบต่อไปครับผมเพราะตอนนี้ผมใช้ดาบเป็นหลักนะ เอาล่ะฟาร์มเสร็จแล้วลองมาสำรวจดูบ้างดีกว่า ดูจากมุมสูงแล้วมันก็แบบมันก็เล็กนิดเดียวเองนะไม่ได้ดูแบบมีอะไรน่าสนใจนะ แล้วพีระมิดตรงนู้น ก็เป็นแค่พีระมิด ก็เป็นแค่พีระมิดแล้วก็ตรงนี้เป็นเกาะอีกอันหนึ่งที่แยกออกมา ซึ่ง โอเคเป็นที่อยู่ของไอ้น่าจะเป็น quest ต่อไป แล้วก็เก็บสมบัติ ตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยนะ เกาะแห่งนี้น่าจะเป็นแค่เกาะแบบเกาะขั้นกลางเฉยๆ น่าจะเป็นแค่เกาะขั้นกลางมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ งั้นก็ฟาร์มต่อลืมรับ quest ใจเย็นพี่ผมขอรับ quest ก่อน ตีแรงซะด้วย แหม เพราะว่า ไอตอนที่ตีเราไม่โดนนี่เราก็ประมาทใหญ่แต่พอตอนตีเราโดนเนี่ย เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด ฟาร์มกันต่อครับจังหวะนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ อัพดาบ100แล้วแล้วก็อัพหมัดด้วยครับเดี๋ยวต่อไปผมจะอัพเลือดบ้างเพราะตอนนี้ผมบางบางบางแบบบางเฉียบเป็นกระดาษเลย มาเลย
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมเลเวล 75 แล้ว สามารถรับ quest ต่อไปได้แล้วก็คือที่ NPC ตัวเดิมเนี่ย quest ต่อไป Desert Officer น่าจะเป็นตรงนู้นใช่ไหม น่าจะเป็นหลังพีระมิดที่เป็น Desert Officer คือหลังจากที่ผมลองสำรวจมาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า เกาะนี้มันไม่มีอะไรน่าสนใจเลยอ่ะ มันเล็กนิดเดียว น่าจะแบบแค่มาฟาร์มขั้นเฉยๆอ่ะ ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลย ก็ ฟาร์ม พวกนี้ไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงผมยังไม่ลองสู้ทีละตัวเลยผมยังไม่รู้ว่าพวกมันทำอะไรได้ แต่ก็ไม่น่าจะต่างจากตัวอื่นใช่ไหมไม่เป็นไรหรอก รวมๆกันก็ไม่เป็นไร มันคงไม่ต่างอะไรจากตัวอื่นใช่ไหม เออ ก็ไม่เห็นต่างเลย ตอนแรกผมก็กลัวมัน โอเค มันตีแรงกว่าแถมอึดกว่าด้วย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับพี่ มันตีแรงกว่าและอึดกว่า แต่ก็แค่นั้นไหมอะ มันก็แค่ตีแรงกว่าแล้วก็อึดกว่า ไม่ได้มีความสามารถอะไร ซับซ้อนที่น่ากลัว ก็ตามไปครับ ตอนแรกผมนึกโอ้ โอเคผมประมาทมันเกินไป ผมประมาทพวกมันเกินไป ผมประมาทพวกมันเกินไปแหม ล่อสลากเลือดเลยครับพี่ ใจเย็นครับพี่ โอเค แต่ถึงแม้มันจะตีแรงกว่านะ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับ มันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับตัวปกติ ก็ ฟาร์มได้ครับ ฟาร์มได้ไม่มีปัญหา ตอนแรกก็นึกว่าแบบมันจะแตกต่างไหมโอเค ไม่ได้แตกต่างเลย เพราะแบบก่อนหน้านี้ผมก็เห็นนะ บางตัวอาวุธคนละอันกันไง ก็เลยคิดว่ามันความสามารถต่างกัน แต่นี่แบบ โอเค มันใช้อาวุธเหมือนกัน ความสามารถก็ไม่ได้ต่างกัน แค่อึดกว่า แล้วก็ตีแรงกว่า ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ โอเค แต่ก็ต้องกลัวเรื่อง damage มันอยู่ดีนั่นแหละ damage มันก็ โอ้ย แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมสามารถรวบฟาร์มได้ เพราะว่ามันก็ตีแรงจริงแหละ แต่มันก็ไม่มีอะไรพิเศษ เอาโดนไหมโดนใช่ไหม โอเคครับ
2,000 years later.
เอาละครับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับผม เนื่องจากว่าตลอดทั้งคลิปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเร่ง speed แล้วก็ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับเพราะถ้าเกิดผมเอามาลงทั้งหมดเนี่ยผมบอกได้เลยว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปบ่นอะไรก็ไม่รู้ให้คุณฟังมากกว่านะดังนั้นก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ